เจ็ด โภคสูตรว่าด้วยโภคทรัพย์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลายโภคทรัพย์มีโทษห้าประการนี้ โทษห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง โภคทรัพย์เป็นสิ่งทั่วไปแก่ไฟ สอง โภคทรัพย์เป็นสิ่งทั่วไปแก่น้ำ สาม โภคทรัพย์เป็นสิ่งทั่วไปแก่พระราชา สี่ โภคทรัพย์เป็นสิ่งทั่วไปแก่โจร ห้า โภคทรัพย์เป็นสิ่งทั่วไปแก่ทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก ภิกษุทั้งหลาย โภคทรัพย์มีโทษห้าประการนี้แล ภิกษุทั้งหลายโภคทรัพย์มีอานิสงส์ห้าประการนี้ อานิสงส์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลอาศัยโภคทรัพย์จึงบำรุงตน บริหารให้เป็นสุขโดยชอบ สอง บุคคลอาศัยโภคทรัพย์จึงบำรุงบิดามารดา บริหารให้เป็นสุขโดยชอบ สาม บุคคลอาศัยโภคทรัพย์จึงบำรุงบุตร ภรรยา ทาส กรรมกร และคนใช้ บริหารให้เป็นสุขโดยชอบ สี่ บุคคลอาศัยโภคทรัพย์จึงบำรุงมิตร อมาตย์ บริหารให้เป็นสุขโดยชอบ ห้า บุคคลอาศัยโภคทรัพย์จึงบำเพ็ญทักษิณา ในสมณพราหมณ์ซึ่งมีผลมากเป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผลให้เกิดในสวรรค์ ภิกษุทั้งหลายโภคทรัพย์มีอานิสงส์ห้าประการนี้แล โภคสูตรที่เจ็ด จบ